สวัสดีค่ะ ถึงเวลาออกกำลังกายกันอีกแล้ว มาค่ะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาออกกำลังกายไปด้วยกัน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายโดยการบริหารกลางลำตัวค่ะ กลางลำตัวของเรานั่นก็คือบริเวณเอวและหน้าท้องของเรานั่นเอง ท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องหรือรอบๆเอว ก็มาฝึกตามท่านี้กันได้เลย ไม่ยากค่ะ การออกกำลังกายของเราก็จะเน้นความง่ายๆ สามารถทำได้แม้อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ยังไงก็มาลองทำตามกันนะคะ ท่านี้เริ่มต้นด้วยการยืนกางขาออกเล็กน้อยค่ะ พร้อมกับเหวี่ยงแขนและบิดตัวไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ทำทีละข้างนะคะ แล้วจังหวะที่เราบิดตัวพยายามบิดไปให้สุดเลยค่ะ เพราะจังหวะที่เราบิดตัวไปให้สุดนี่แหละค่ะ กล้ามเนื้อบริเวณเอวก็จะเกร็งเป็นพิเศษนี่แหละค่ะ จะทำให้เราเอวเล็กเอวคอดกล้ามเนื้อมากกว่าไขมันอย่างแน่นอน
ไม่
รอช้ามาต่อกันอีกสักท่านึงค่ะ ท่านี้ก็ยืนกางขาออกเล็กน้อย เอามือยกไว้ข้างบนแบบนี้ พร้อมกับดึงเข่าขึ้นมาแตะที่ข้อศอก ในจังหวะที่ดึงเข่ามาแตะที่ข้อศอกก็ให้เพื่อนๆพยายามเกร็งและพับเอวเข้ามาอย่างสุดเลยนะคะ ค่อยๆทำทีละข้างค่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มฝึกก็แนะนำให้ทำน้อยๆก่อนนะคะ เพราะถ้าหักโหมในวันแรกเป็นจำนวนมาก พรุ่งนี้เราอาจจะเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณเอวก็เป็นได้ค่ะ